สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ special questions นะคะ ก็คือการถามตอบแบบสั้นๆ ง่ายๆ กระชับได้ใจความนะคะ จากคนที่เคยดูแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าเจนนี่เนี่ยทำนายแบบไหนนะคะ แบบชัดๆไปเลย ตรงไม่ตรงยังไงเนี่ยก็ไปพิจารณาในส่วนที่เป็นคำตอบของคุณ เพราะว่าคำถามคำตอบเนี่ยเจนนี่เป็นคนตั้งโดยดูหน้าไพ่ของไพ่ยิปซีสำหรับของอันนี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซีเนาะ ก็เป็นไพ่ Major Arcana นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูแล้วกดมาดูคลิปนี้นะคะ คุณสามารถดูไปก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยเลื่อนไปดูคลิปแรก ๆ เลยเนาะก็จะเห็นว่า เจนนี่เนี่ย ได้ทำไปแล้วนะคะ คลิปแรกเลยเนาะโอเค เรามาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึง กับสิ่งที่คุณอยากจะถามมาก ๆ เลยกับความสัมพันธ์ที่คุณจะเจอไพ่ deck นี้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ล้วนๆเนาะไพ่ deck นี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ล้วนๆทำไมต้องพูดแบบไม่ชัดด้วยลอลิงรอเรือนี่คือไม่ชอบมากๆเลยนะคะ <laughs> มีปัญหากับรอเรือกับลอลิงนะคะ น่าจะเป็นคนพูดเร็วเกินไป โอเค เรามาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนนั้น และคำถามที่คุณอยากจะรู้นะคะ ว่าเจนนี่จะตั้งอะไร เรามาดูและมาทายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ตัวตนของเขานะคะจินนี่จะไม่อธิบายอะไรมากในตัวตนจินนี่จะเปิดประเด็นคำถามที่คุณอยากจะรู้ไปเลยค่ะ แต่ละคำถามเนี่ย คำถามมันไม่ได้ fix นะคะ ไม่ได้แบบ มาบอกนะคะว่าจินนี่จะถามอะไร จินนี่ดูหน้าไพ่จินนี่ถามเลยเนาะโอเค The Moon เพราะว่าการถามเนี่ยไม่ได้ถามแค่ 2-3 คำถาม หรือว่าตั้งหัวข้อนะคะ มันเกือบส่วนตัวเลยค่ะคลิปนี้ถ้าว่าไปได้นะ The Magician ก็มาดูนะคะว่าเขาเนี่ยอยู่ ราศีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำนายได้ มี The Moon The Magician The Hermit อะไรอย่างเงี้ยนะ Judgment แต่ทางนี้เนาะก็มันไม่แบบได้ระบุว่าต้องเป็นธาตุไหนเสมอไปนะคะ Tower The Sun น่าสนใจ ขอขยับอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ที่เราจะมาเปิดขยายเนี่ยเป็น Love Tarot เนี่ย มันแบบ it's too big มากเลยค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกคือแบบ เอ้ยมันสับยากนะคะ โอเค เดี๋ยวเจนนี่จะถามคำถามแรกเลยเนาะขอดูสังเกตไพ่ก่อนสัก นี้ก่อน สกรีนก่อน เขาปกปิดอะไรเราหรือไม่นะคะ มาดูกันเขาได้ปกปิดอะไรเราไหมคำถามอาจจะตรงเกินไปนะคะ เพราะว่าทุกครั้งไม่ว่าคุณจะไปดูคำไอ้ดวงส่วนตัวหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณอยากรู้อะไรตรงๆ ให้คุณถามตรงๆเลยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแรนดอมที่นานๆทำทีเนาะเขามีอะไรปกปิดเราไหม Three of Cups ใครเดาได้บ้าง เขาน่าจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะ คนนี้นะ Three of Cups หรือเขาเนี่ยกำลังสานสัมพันธ์กับใครอยู่คนหนึ่ง ในระยะนี้ทำไมเขาเงียบกับคุณใช่ไหมล่ะ โอเคเขาเงียบกับคุณไป เพราะอะไรอีกมาขยายกัน ขออภัยนะคะไพ่ตกไม่เอาใบนี้ เอาเป็นไพ่ตกที่ไม่โอเค มันจะมีเซนส์เองว่าจะเอาใบไหน โอ้ย ไพ่อยากออก อ่ะทำไมเขาเงียบล่ะ มาขยี้กัน Princess of Cups เขาน่าจะไปมอบถ้วยให้กับใครระยะนี้มี passion กับใครคนใดคนหนึ่งจริงๆด้วยนะคะ ที่เขาเงียบไปนะ โอเค แล้วทำไมเขาไม่บอกเรา คนเราอ่ะมันมีเหตุผลที่จะบอกอะไรใช่ไหมทำไมเขาไม่บอกเรา Three of Pentacles เขาก็อยากศึกษาคนอื่นๆไปด้วย มันคือไม่จำเป็นต้องบอกอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็อยาก คือถ้าบอกได้ เขาก็อยากจะบอกว่าคุณเองก็ควรจะศึกษาคนอื่นเช่นกันนะ ไม่ต้องรอเขาอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วทำไมเขา ถึงคิดกับเราแบบนี้ถึงทำแบบนี้นะคะ Judgment เพราะเขาก็คิดแบบนี้ไง ก็คนเรามันแค่สถานะคุยกัน ไม่มีความชัดเจนคุยกับใครก็ได้ ต่างคนต่างโสด ไม่มี commitment เราจะคุยกับใครก็ได้ ไปไปมามาหาหากันอยู่ มันไม่ได้แบบ serious ขนาดนั้น เขาก็แบบปล่อยวางไง คือยังไงก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค คำถามต่อไป แล้วเขามีแนวโน้มที่จะกลับมาพูดคุยกับเราไหม Ten of Cups มีค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาพูดคุยกับเรา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งนี้ถ้าไม่ใช่ดวงของคุณก็ปิดไปนะคะ คำถามมันอาจจะไม่ได้ตรงทุกข้อนะ ต้องไปประกอบกับชีวิตคู่ของพวกคุณนะ ถาม10กว่าคำถามนี่อาจจะตรง 2-3 ก็เป็นไปได้นะคะ ยังไม่เปิดดูส่วนตัวนะคะ เห็นหลายท่านถามมามากๆเลย ถ้ายังไงจะแจ้งอีกทีเนาะ โอเค Ten of Cups ก็หมายความว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณโดยที่ ฮะ ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้มันเป็นดวงโดยรวม เป็นการเปิดไพ่คำถามรวมๆ เรื่องราวของใครเจนี่ไม่ทราบ เป็นเรื่องราวของหน้าไพ่ของคนที่มาเลือกเนาะ โอเค เขาเจ้าชู้แค่ไหนเนี่ยคนเนี้ย Four of Swords โอ้โห ทำเองเจ็บเองจ้าคนนี้ เดี๋ยวเขาก็เจ็บเองค่ะ ถามว่าคิดได้ไหม เดี๋ยวขอขยายอีกนิดนึงนะคะ ถามว่าคิดได้ไหม King of Cups ก็คิดได้อยู่ แต่เขาชอบอะไรที่แบบคนอื่นน่ะทำให้เขามีความสุขมากกว่า นะคะ แล้วคุณจะรู้อะไรที่มากกว่านี้ไหม เรื่องราวในชีวิตของเขา คุณจะรู้อะไรที่มากกว่านี้ไหม King of Pentacles โอ้จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีตังค์ บวกกับ The Sun เขาเป็นคนมีตังค์ค่ะ เขาก็เลยคิดว่าตัวเองเลือกได้ แล้วก็ คือการพูดคุยของคุณครั้งนี้ มันเป็นการพูดคุยแบบในเชิงของ choice เท่าที่ดูแล้วคุณน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้เขาก็อยากจะแบบเปิดโอกาสให้ตัวเอง นะคะ choice ที่ดีที่สุดแล้วไงอะ โอเคคำถามต่อไปคำถามที่เท่าไหร่ละ คำถามที่เท่าไหร่ไม่ทราบนะ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8คำถามที่8มาดูกัน มันจะมีวันที่เขาจริงใจจริงจังกับเราไหม มันจะมีวันที่เขาจริงจังจริงใจกับเราไหม The Star มี passion ต่อกันน่ะ มันจริงใจแต่ว่าจริงจังเนี่ยเดี๋ยวขอขยาย ก่อนนะคะ จริงใจอ่ะ คือมันเป็นสองคำถามเนาะมันออกมาคำว่าจริงจัง เอ้ยมันออกมาว่าจริงใจนะ ชอบนะ มี passion นะ จริงใจที่จะพูดคุยนะ แต่จริงใจจริงจังเนี่ยมีไหม Two of Cups มีค่ะ มีแนวโน้มค่ะ ก็บอกแล้วว่าคุณคือเหมือนแบบ the best ก็คือบุคคลหนึ่งที่เขารู้สึกว่า passion สูงสุดหรือว่าคนที่แบบ อะไรประมาณนี้ แล้วเขาเนี่ย คือคำถามมันเป็นคำถามที่แบบปลายปิดนะเนาะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มีใครรู้ไหมคะ มีใครรู้ไหม ความสัมพันธ์คุณกับเขามีใครรู้ไหมโอ้ย Wheel of Fortune ขอขยายเพิ่มนะคะ เหมือนยังจะไม่อะนะ เพราะมันมี The Moon ก็ขึ้นอีก Nine of Swords น่าจะยังไม่มีใคร มันเหมือนจะแต่ก็น่าจะยังไม่มีใครทราบนะ โอเคคำถามใกล้จะหมดคำถามละอีก3คำถาม มาดูกัน แล้ว เขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำยังไงหรือตัดสินปัญหายังไงกับความสัมพันธ์นี้ Queen of Cups โอ้โห Princess กับ Queen King of Cups มีแต่ Cups ทั้งนั้น คนนี้มีแบบรักๆใคร่ๆเข้าๆออกๆชีวิตเขาเยอะมาก เขาตัดสินใจได้ไหมเหมือนจะแบบ โอ้ ยากค่ะ ใช้เวลานานแน่เลยขยายเพิ่มขยายเพิ่ม Four of Pentacles เขาจะตัดสินใจได้วันที่เขาเนี่ย รู้สึกแบบ คือเขาเป็น The Sun อยู่แล้ว เป็น King of Pentacles อยู่แล้ว Four of Pentacles คือเขาน่าจะตัดสินใจได้ในวันที่เขาพร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้ดีเช่นกัน เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเองอยู่นะอะไรประมาณนี้เขาพร้อมอยู่แล้วตัวเขาเขา perfect อยู่แล้ว แต่ว่าเขาอยากจะ perfect ให้มากกว่านี้คือแบบ perfectionist ไปเลย แล้วก็อยากจะ perfect ในลักษณะที่แบบว่าสามารถดูแลคนนั้นได้ ก็ต้องมาดูกัน โอเค มีแนวโน้มที่จะมี commitment กับคนนี้ไหม อย่าไปอินมากนะคะ ขอความกรุณาดูด้วยความบันเทิง มีแนวโน้มที่จะมีความ commitment กับคนนี้ไหม Hangman ยังค่ะ อีกนาน อีกนานในที่นี้นะไม่ได้บอกว่ามี commitment นะ อีกนานที่จะต้องพูดคุยกับคนคนนี้ไปเรื่อยๆ ถามว่าคุณจะเหนื่อยไหมอีกเรื่องหนึ่งค่ะ และสุดท้าย คุณต้องทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ Nine of Pentacles คุณจะต้องเอาเวลาให้ตัวเองให้มากๆ ไปหาเงินทำงานทำสวย ผู้หญิงคนนี้ Nine of Pentacles นะคะ คุณจะต้องทำยังไง ทำแบบเป็นผู้หญิงแบบนี้ค่ะ เป็น9เหรียญ อุ้ยทำไมกล้องมันจับหน้าของ The Sun กับหน้าผู้หญิงคนนี้ รู้สึกกลัวเบาๆ พลังงานไพ่อุ้ยจับเยอะเลยค่ะ พลังงานไพ่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ดี ปกติใบอื่นไม่จับนะคะ จับ1จับ2จับ3ตกใจแล้ว กลัวแล้ว <laughs> หลอนดีไหมเนี่ย โอเค ดูแบบจับไพ่ไป อ่ะ Nine of Pentacles นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยทำตัวแบบผู้หญิงคนนี้ สวยๆไปเลย ใส่เสื้อผ้าสวยๆแซ่บๆ แต่งผม ทำผม แต่งหน้า ทำเล็บนะคะ มีครบ ใส่เครื่องประดับสวยๆ ซื้อของให้ตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง ทำงานเพื่อตัวเอง ทุกอย่าง อยู่บ้านก็อยู่แบบสวยๆ รวยๆของฉัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตาม คุณต้องมีความสุข ทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รักของตัวเองก่อน มองกระจกทุกวันแล้วคุณตกหลุมรักตัวเอง นั่นแหละ คุณกำลังประสบความสำเร็จในการรักตัวเองนะคะ ผู้หญิงเราหรือผู้ชายก็ตาม เวลาที่เราเจออะไรที่มันไม่ดีต่อใจอะ แล้วเราฟื้นตัวเองได้ดีนะคะ แล้ววันหนึ่งหรือทุกวันที่เราส่องกระจกทุกเช้าทุกเช้าเนี่ย เจนนี่เป็นคนที่ชอบส่องกระจกมาก แล้วก็แบบชอบบอกตัวเองว่าฉันสวยอะทั้งที่คนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเรา แต่เราให้กำลังใจตัวเอง แล้วเราเนี่ยทำแบบเนี้ยซึมซับซึมซับไปเรื่อยๆ แต่เราก็พูดกับตัวเราเองนะ ไม่ได้ไปบอกใครนะคะ ว่าเป็นยังไง เราก็บอกกับตัวเองว่าฉันเป็นแบบนี้ ฉันต้องการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ฉันสวย ฉันดูดี ฉันน่ารัก ฉันตกหลุมรักตัวเอง และทุกๆวันที่คุณทำคุณก็จะเป็นแบบนี้อัตโนมัติ แต่มันต้องมี inner หรือว่าต้องเป็นแบบนั้นจริงๆนะ วันนั้นคุณจะเจอเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมความสัมพันธ์ของคุณเลยดีกว่า แนวโน้มไปเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ขอเปิดไพ่ทีเดียวนะ King of Wands Queen of Wands แนวโน้มนะ Five of Wands ไพ่ไม้ Nine of Swords โอ้ Eight of Swords ขออภัยค่ะ The Devil แล้วก็ Seven of Pentacles คนเนี้ย มันมีแนวโน้มอ่ะมีแนวโน้มกับคุณอยู่ แต่มันจะช้าจะนานนั่นคือสรุปภาพรวมนะ มีแนวโน้มแต่จะช้าจะนานวันที่เขาตัดสินใจได้คือวันที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอ่ะ เป็น King of Pentacles ก็จริง เป็น The Sun ก็จริง มี Four Pentacles แล้ว ถ้าวันไหนก็ถึง Seven of Pentacles เดี๋ยวเขาจะทำให้มันเริ่มกระจ่างหรือว่าเริ่มชัดเจนทีละนิดทีละนิดขึ้นมาเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะช้า มันจะไปเรื่อยๆ มีความขัดแย้งกัน แต่ King of Wands กับ Queen of Wands ขึ้นหมายความว่าคุณเป็นคู่กันแล้วค่ะ มันไม่แคล้วกันหรอกหรืออะไรก็ตาม มันยังจะกลับมาพูดคุยกัน หรือว่ายังให้ความสำคัญกับคู่นี้คือมัน deep มันมี Devil ด้วยอ่ะ คุณเป็นความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลงกันพอสมควร มี passion ต่อกันพอสมควรนะ จริงๆด้วย คุณน่าจะไปปลุกความเป็น Devil ของเขาขึ้นมา เชื่อแบบนั้นเพราะอะไร คือ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันลิงก์กันไปตรงที่ว่าเป็น Hermit น่ะ Hermit น่ะ เป็นแบบฤาษีใช่ไหมฤาษีส่วนใหญ่เขาเป็นผู้ชายใช่ไหมมีความเป็นผู้ชาย ความนิ่ง cool ใช่ไหม แล้วคุณไปปลุกเขาเป็น Devil อ่ะ Devil เป็นมารอ่ะ เป็นปีศาจ เป็นแบบ Devil อ่ะ คุณไปปลุกเขาอ่ะ ไม่ว่าเขาภายนอกเขาจะเป็น Hermit หรือ King of Wands ก็ตาม แต่ในใจเขาเป็นแบบนี้นะคะ โอเค มาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าค่ะ ขอเปิดทีเดียวนะ Romance Angel จะบอกอะไรกับเรา 5 ใบ Past Life Relationship นะคะ Unrequited Love Trust Attraction แล้วก็ Keep an Open Mind นะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้องเปิดใจคุยกันไปเรื่อยๆ ช้าๆ นะคะ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยไพ่เปิดมา 5 ใบ มันจะมีไพ่ใบเดียวนะคะ ที่อาจจะเป็นไพ่เชิง negative เจนนี้จะหักล้างไพ่ negative เป็นไพ่ positive ให้ได้ คือว่า ไพ่ negative ก็คือไพ่ unrequited love ก็คือไม่สมหวังใช่ไหมมันเป็นแค่ใบเดียวอะ แล้วนอกนั้นเป็น past life ของคุณ คนนี้ยังไปได้อีก ต้องมีความเชื่อใจต้องมั่นใจ เราเชื่อใจตัวเราก่อนค่ะว่าเราเนี่ยจะไม่หลงระเริงไปมาก ก็คือเป็น Nine of Pentacles ให้ได้นะ ไม่ต้องไปหลงระเริงอะไรให้มากนะคะ เชื่อใจตัวเอง แล้วถ้าเรารักตัวเอง attraction ตัวนี้แหละมันจะเด้งมาหาคุณเลยนะคะ เป็นการดึงดูดเข้ามาแบบว่า ต่างคนต่างแบบมีใจให้กันและกันอะไรประมาณนี้เนาะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ไปยึดติดหรือว่าไปให้ความสำคัญเขามากเกินไปอ่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะหลุดไปได้นะคะ มันมีสิทธิ์ที่จะหลุด แต่ถ้ามองภาพรวมแล้วคุณสามารถที่จะแบบ ประคองกันไปได้เรื่อยๆนะคะ เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้มันก็จะไม่หลุดนะคะ มันก็จะไม่เป็น unrequited love นะ มันต้องเปิดใจคุยกันให้มากๆ ทุกครั้งที่มีปัญหาคือคุยกันเลยค่ะ นะคะ ประมาณนั้นนะ โอเคก็จบแล้วนะคะในการอ่านไพ่ special questions นะ อาจจะแบบตั้งคำถามแล้วเปิดตอบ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 เลยเนาะ ก็ตัวไม่ตรงไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณคนที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มากๆเลยนะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรของพี่กได้พี่กับค้าเนี่ยบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ list รายการไว้เยอะมากช่วงนี้เนาะ โอเคก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ